สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวกุกไก่ มื้อนี้สาวกุกไก่จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งตลาด ตลาดคลองถม มันเป็นตลาดนัดทุกๆวันเสาร์ อยู่ที่ท่าบ่อ แต่บ่แม่นหนองคาย ถ้าคลองถมตัวนั้นคนจะหลายกว่านี้เนาะ มื้อนี้คนบ่หลาย เดี๋ยวสาวกุกไก่จะพาไปเบิ่งบรรยากาศเลย
คนที่ปากหอมเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครก็อยากจะพูดด้วยคุยด้วย คนสวยถ้าปากเหม็นเนี่ยใครได้กลิ่น
มากับน้องแบมแล้วก็ตัวนุ่น นุ่น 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 หันหน้ามาสิ ไม่หัน โอ้ วันนี้เขาไม่มาขายของนะนุ่น ไม่มีเยอะ รู้เราจะกินอะไรดีอ่ะวันนี้ ลูกชิ้นเหรอ กินไหม กินลูกชิ้นไหมนุ่น
กินบ่ กิน กินตัวไหน
กินเหรอ
กินตัวไหน อันนี้ไม้เท่าไหร่ ไม้ละ 10ค่ะ อันนี้ไม้ 10 ใส่น้ำจิ้มไหม เอาสองไม้ อันนี้
ไม้เท่าไหร่
10 บาทจ้ะ
ไม้ละ 10 บาทบ่
10 บาทค่ะ แยกน้ำจิ้มหรือว่าไม่เอาคะ แยก แยก
อันนี้ลูกชิ้นหยัง
หมู
โอ้ เอาอันนี้แยกเนาะ แยกน้ำจิ้ม
เอาพอก่อนครับ
โอ้ ผักแพรว คนสวยนุ่นน่ะ นุ่น ฝนตกแล้ว คนไม่มาเยอะเนาะ โอ้ ไส้กรอก ไส้กรอกก็น่าอร่อยอยู่นะ แบบ อันนี้กับลูกชิ้นดิ
บ่แม่น ขนมไทย
อ๋อ
หยุด หยุด
หยุด หยุด
จะไปซื้ออยู่ไหม
วันนี้คนไม่เยอะ นุ่น วันนี้คนไม่เยอะ นุ่นมาน่ะ โอเคเลย
กี่บาท เอาใกล้มา
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อ ชีสบอล
ทาโกยากิ
นี่
เอาถุงนึงมาได้ละ ถุงไงล่ะ เอาพอนะคะลูกยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปนู่น ไปทางนั้น เอาก็เอา เอ๊ะเงินนี่เลย
อะไรเรียกสิบบอล
อืม
วิ่งเสียไปไหนไป
อืม นู่นไม่ต้องจับนะ อ้าวทำไงอ่ะ ล่าสุด <laughs> ล่าสุดขี่หลังกันแล้ว
อย่าไปหยอกแน่
หืม ให้ยัง อ๋อจะเดินเองเหรอ เดินไปเลย เดินกลับเลย แบบ อันนี้ก็เจ๊แมงดาคือกัน นั่นแหละ ฮะ โมโหอ่ะไปเบิ่งบ่
เป็นไข้ในเมื่อนี้กินยา
นั่นหวะ ให้อีกแล้ว เข้ามา โอ้ผักบงนี่งามเลย
โอ้ยบ่มีเน็ต
เออ เคยดีที่เราเคยมีให้กันเมื่อนั้น ที่เธอไปให้เขา ความเป็นเราที่เธอคือเดียวเสียเดิมให้ทุก สิ่งที่เขาทำมาบ่แค่ แค่ปล่อยผ่านโอ้ แสดงอาการของหัวใจเป็นคนทุกด้านเป็นแผลบ่เศร้า ไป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  ไปเลย
เดี๋ยวก่อน ดูนี่